ลูกโดดกระเทียม มาพี่น้อง หิวข้าวเลิกการเลิกงานพอดี
ปลายจะข้าวเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับปอกครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ ก้อยสุกใส่เลือดพี่น้องเอ้ยคือเก่าพี่น้อง
แดงแจ้ว่าอยู่เลือดอะพี่น้อง
ก้อยสุกใส่เลือดพี่น้องสุกมาแล้วพี่น้องก็จะใส่เลือดนะพี่น้องเนาะให้มันแดงซื่อนะพี่น้องเนาะ
มี พริกโดดพร้อมพี่น้อง
เนาะ ถ้าเขาได้มีอย่างแน่
อันนี้ ยอดผักเดาผักสะเดาพี่น้องแล้วก็มะแข้งมะเขือพวงนั่นแหละพี่น้องแล้วก็มะเขือม่วงแล้วก็มะแตงอะไรอย่างนี้
ผักกระเดาพี่น้อง ใบมะกอกพี่น้อง
บะมะกอกไปมะกอกพี่น้อง
เอา รวมๆกับผักก็มาเป็นโชนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง
มื้อนี้ก็มากับสาวนายสองคนพี่น้องมาพี่น้องมากินนำกันก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้อง
ฝากไปติดตาม
ฝากเป็นใจสาวนายพ่อโคงได้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ฝากไปติดตามทางเพจสาวนายพาแซ่บได้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องกินนำกัน
แม่นพี่น้องข้าวเหนียวนะ
คนเหนียวคนละห่อ
ตะเวนช่องตาคักแล้วพี่น้อง
บรรยากาศเลิกการเลิกงานเก่าพี่น้องยามแรงๆ
เบิ่งคำเข้าสาวใน คำเข้าตาสวดคักแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ มามาพี่น้องมากินน้ำกัดเด้อ
มามาพี่น้องมามากินน้ำกันมา
มีเพลงบ่
มามาพี่น้อง
ไม่ได้ติดอีกนิดบ่ แซ่บ
ผมดำพี่น้อง
เบิ่งคำเข้า <laughs> จำน้ำเหรอ
ดูโดดกระเทียม มาพี่น้อง
กินบ่อายไผเด้อพี่น้อง แนวกินบ่อายบ่ต้องอายพี่น้อง
หิวข้าวเลิกการเลิกงานพอดี ก้อยชุบใส่เลือดคือเก่า แต่
ข้าวเหนียวก็มี คำบางใหญ่
ผักกระเดาแพงแพงพี่น้อง เพิ่งมาใหม่ เพิ่งเห็น
ดูเขาแห้ง
ผักกระเดาหวาน
เลิกงานไม่เมื่อยพี่น้องเอ้ย ไม่เหมือนพ่อครัว
ไปแซ่บ
มันคิดอยาก อาหารปี ลงหลัง อืม
เอาไปเนาะ
ข้าวอยู่ไหน หาข้าว ไม่บวงอ่ะบะ บายได้บัดนี้ บายจะข้าวเลยบัดนี้
แล้วมากรองแซ่บพี่น้อง ขอทาด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษคนบ่กินเนื้อนะพี่น้องคนบ่ กินอันเลือดเนาะ ขอโทษหลายๆพี่น้องลืมบอก อาจจะหิวข้าว มาพริก
เนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนหนักเพิ่งเช้า
แห้งเลยนะฝนละ จะมักกินไม่บอก มันเป็นยังไง เปรี้ยวบอก
เดี๋ยว
คือใบมะอันมะม่วงอ่อนน่ะ เจอลูกโดดลูกหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นจังไดล่ะบัด
ผักกระเดา กินกับลาบกับก้อยก็คัก
แจ่วกะปูก็แซ่บนะ <laughs>
ขมอ่ำหล่ำเข้ากัน โดดเนาะ นี่ก็เค็มเนาะ
กินบ่ได้กระเทียม มันเฮิน
แซ่บพี่น้อง ผักกระเดา
ใช่
บางคนก็เอาไปลวก
ใช่ จะปูมากนะคะ
กินดิบ
มันก็ให้น้ำปลาหวาน ลวกเอา เพื่อนมั้ย ไปนะ
ดื้อแล้ว
กลัวคงค่อยกินมั้งเหรอ ยง เข้ามาแล้วพี่น้อง น้ำ เอาแบบ
เลี้ยงแมวก็ดื้อดื้อพี่น้องแมว เข้าหมดแล้วพี่น้อง กินชื่อได้ป่ะ
อันจะได้บอกมีน้ำอันลำไยเขาก็คั่ว ฝนหยดตึกตัก อันนี้มันแข็งนะ อะไรนะแข็งขนาดปะ
แค่น่ะ
มันบรรลุแข็งนะ ไม่มาเลย ไม่จับ สมชื่ออยากอะไรมาเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้กินเถิงเลยนะ อะไร <laughs> มาละเดี๋ยวน้อยนึง
เข้ากับหมดแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เหลือน้อยเดียวพี่น้องสองตอนหมดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวขอจำก็ได้ คือตอนนี้
มาจำพี่น้อง
อิ่มแล้วพี่น้อง
เอา สำหรับคลิปนี้ครับก็จบเป็นครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องฝากเป็นใจสาวในพวกคนได้พี่น้องเด้อ
ครับเข้ามาสวัสดี
สวัสดีสบายดี